ครับก็สวัสดีนะครับ คลิปนี้ก็ มาพบมาพ้อกันที่เก่านะครับ กับช่อง nu Channel สำหรับคลิปนี้ก็สิพาเบิ่งหัวมันนะครับ สำหรับหัวมัน แปลงนี้ก็เป็นพันธุ์ของขนตางอนนะครับ ก็สิพามาเบิ่งกันว่า หัวมันลักษณะของหัวมันขนตางอนนี่ มีขนาดส่ำใดหัว ยาวส่ำใดนะครับนี่ครับ ลักษณะหัว พันธุ์นี้คือว่าเป็นพันธุ์ที่แบบ น้ำหนักดีครับสำหรับเหมาะสำหรับ ขายสดนะครับ นี่ครับ สำหรับผมที่ปลูกมากอะ คิดว่า พันธุ์นี้ครับ ถือว่าหัวใหญ่ดีอยู่หัวใหญ่หัวค่อนข้างยาว อันนี้คือเพิ่นเก็บออกมาจากทางรถเนาะเฮ็ดทางรถ แล้วเวลาขนจะได้ขนสะดวก <coughs> อันนี้เพิ่นยังเก็บออกมาเบิด ให้เพิ่น พาเบิ่งหัว ก็สำหรับผู้ใดนะครับที่กำลังสิปลูกมัน ว่าสิปลูกพันธุ์ใดดี ก็เบิ่งเพื่อเป็น ทางเลือกเป็นแนวทางนะครับว่า พันธุ์ใดมันดี เหมาะสำหรับดินแบบใด อันนี้เป็นดินหิน ดินหินเด้อท่านผู้ชม เนี่ยเบิ่งสำหรับเบิ่งหัวมัน ก็ถือว่าเป็นหัวดีอยู่ พาย่างเบิ่งไปเรื่อยๆครับ ก็ถือว่าดก ดกนี่ความดกก็ถือว่าใช้ได้อยู่ นี่ครับ อันนี้คือ เก็บออกจากถนน เก็บออกจากทางรถ สองคู่ประมาณสองคู่แหละ สองสามคู่ โอ้ยสี่คู่ไหมนับผิด เนี่ยเบิ่งลักษณะหัว ถ้าเป็นหัวที่มันสมบูรณ์นี่มันก็สิ ต้นที่สมบูรณ์หัวมันก็สิยาวโอ้นี่ยาวเม็ดกว่า เนี่ย อันนี้มันอายุประมาณ8 เดือน ก็ถือว่าโอเคอยู่ เพิ่งจะไถเสร็จเมื่อกี้นะครับ เจ้าของมันเอาไว้ เห็นหัวมันน่ะยิ้มเลย เจ้าของหัว เจ้าของอันมัน นี่ครับ ถือว่าใหญ่ยาว นี่ครับ เจ้าของไร่เพิ่นกำลังเก็บหัวมันอยู่ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนะครับเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ